สวัสดีวัยรุ่น พวกเรา อยากเป็นสถาปนิกแนวไหน ผมขอแจ้งพี่ๆสถาปนิกแล้วก็นักศึกษาสถาปัตยกรรมทุกคนครับที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าแนวทางสถาปนิกที่ผมหยิบยกขึ้นมานะครับยังไม่สมบูรณ์เนาะหลายๆอย่างยังมีความคลุมเครืออยู่นะครับถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็พิมพ์เข้ามาได้เลยเนาะพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับหรือว่าตอบแบบสอบถามที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description ก็ได้เนาะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงผมขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไป ก่อนที่พวกเราเข้ามาเรียนวิชาสถาปัตยกรรมเนี่ยเรารู้ไหมว่าสถาปนิก ทำอะไรกันออกแบบบ้านสร้างบ้านวาดรูปบ้านเป็นดีไซเนอร์เท่ๆพวกเราคิดว่าสถาปนิกทำงานเหล่านี้ใช่ไหมครับคือก่อนเข้ามาเรียนเนี่ยก็จะรู้ประมาณนี้แหละรู้แค่นี้เนาะตอนผมก็รู้แค่นี้แหละไม่ได้รู้อะไรมากนะครับผมเนี่ยนะเอาผมก่อนเลยตอนตัดสินใจจะเรียนคณะสถาปัตย์เนี่ยมีเหตุผลเดียวเลยนะครับว่ามันเท่ดีเนาะเรียนสายวิทย์แล้วก็วาดรูปได้เนี่ยคณะนี้มันดูเท่ดีแค่นั้นเองก็เลยเข้ามาเรียนนะครับวาดรูปบทวิทยาศาสตร์อ่ะมันเท่ปะล่ะ แต่ว่าไอความเข้าใจงงๆแบบนี้แหละนะครับทำให้นักศึกษาทำให้วัยรุ่นอย่างพวกเราเนี่ยเจ็บปวดกันนักต่อนักเหลือเกินผมเคยถามนักศึกษาคนหนึ่งนะครับเขาก็คิดว่าแค่มาวาดรูปเฉยๆอะไรแบบเนี้ยไม่ได้คิดว่าการออกแบบมันต้องคำนึงถึงเรื่องราวต่างๆมากมายยุ่งยากไปหมดก็เราเป็นเด็กนักเรียนม หก ม สี่ ม ห้า ม หกเนี้ยเราก็ไม่รู้อ่ะจารย์แนะแนวก็ไม่บอกจารย์แนะแนวเขาก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ใช่ไหมไม่มีใครเล่าให้ฟังนะครับเราก็เลยไม่รู้ว่าเราเรียนสิ่งเหล่านี้ไปทำไมมันก็สร้างความเจ็บปวดเนาะสร้างความผิดหวังในระยะยาวขึ้นมานะครับไอ้ความไม่รู้นี่แหละมันทำให้เราไม่เห็นความสำคัญในการศึกษาเนาะแล้วที่สำคัญคือเราก็ไม่รู้อีกว่าถ้าเราอยากจะเป็นสถาปนิกแนวทางเนี้ยอยากออกแบบอะไรประมาณเนี้ยเราต้องพัฒนาตัวเองยังไงผมก็เลยคิดว่ามันจะเป็นการดีนะครับถ้าผมเอาเรื่องพวกนี้มาอธิบายให้พวกเราฟังก่อนตั้งแต่เนิ่นๆเลยให้วัยรุ่นอย่างพวกเราเนี่ยเข้าใจวงการสถาปนิกก่อนว่ามันมีอะไรบ้างจะได้เห็นว่าภาพรวมใหญ่ๆของวิชาชีพสถาปัตยกรรมเนี่ยมันเป็นอย่างไรมันจะได้เห็นแนวทางที่ตัวเองอยากจะไปอะนะหรือว่าเทียบเคียงกับตัวเองก็ได้นะครับว่าตัวเองจะไปทางไหนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยเราจะมองเห็นช่องว่างอะไรบางอย่างหรือว่าเส้นทางที่ยังไม่มีคนบุกเบิกยังไม่มีคนทำอ่ะพวกเราอาจจะเป็นหนึ่งในคนนั้นนะนะที่ทำอะไรเจ๋งๆทำอะไรใหม่ๆให้กับวงการสถาปัตยกรรมของไทยนะครับ เริ่มต้นเรามาดูความหมายของคำว่าสถาปนิกก่อนดีกว่าผมมาไปเปิดพจนานุกรมมานะเขาว่าหมายความว่าผู้ทรงคุณวุฒิในการสร้างสรรค์ทางออกแบบก่อสร้าง เฮ้ยผมอ่านแล้วก็ตกใจนะอะไรวะมันงงๆป่ะวะถ้าผมเป็นผู้บริหารการก่อสร้างอ่ะผมไม่ได้ออกแบบอ่ะผมบริหารอย่างเดียวเนี้ยผมเป็นสถาปนิกป่ะหรือว่าผมเป็นคนคุมงานอย่างเงี้ยสถาปนิกคุมงานอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ออกแบบอ่ะแล้วผมเป็นสถาปนิกป่ะวะมันก็มีความคลุมเครืออยู่นะครับผมเลยไปเปิดดิกภาษาอังกฤษดูอีกทีนึงคำว่า architect เนี่ยอันแรก หมายถึงผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการออกแบบอาคาร อันที่สองเนี่ยหมายถึงผู้ที่มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับการวางผังหรือสร้างสรรค์งานออกแบบอีเวนต์หรือออกแบบสถานการณ์คำว่า event หรือว่า situation เนี่ยนะมันก็มีความคลุมเครืออยู่นะครับอันสุดท้ายเนี่ยเขาจะพูดถึงผู้ออกแบบระบบคอมพิวเตอร์โปรแกรมอะไรพวกนี้แหละคือภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ขยายขอบเขตความหมายของสถาปนิกกว้างขึ้นมาอีกนิดนึงแต่มันก็ยังคลุมเครืออยู่ดีเนาะเอาเป็นว่าความหมายส่วนใหญ่ของคำว่าสถาปนิกนะครับ คือผู้ที่ทำงานออกแบบซะมากกว่าแต่สายงานหรือสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับวิชาสถาปัตยกรรมเนี่ยมันมีมากกว่านั้นซึ่งผมนิยามนิยามคำว่าสายวิชาชีพสถาปัตยกรรมเอาไว้ว่าสายวิชาชีพสถาปัตยกรรมหมายถึงวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการการออกแบบและกระบวนการก่อสร้างโดยใช้ความรู้วิชาสถาปัตยกรรมเป็นฐาน แน่ก็ยังคลุมเครืออยู่ดีนะครับไอ้คำว่าเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็โยงไปได้หลายมิติใช่ไหมผมเลยมีคำว่าโดยใช้ความรู้วิชาสถาปัตยกรรมเป็นฐานนะครับล็อกไว้นิดนึงให้มันแคบลงมาหน่อยนะถ้าเกิดว่าไม่ต้องใช้ความรู้ทางสถาปัตยกรรมเลยเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเอามารวมไว้ในที่นี้ทำไมใช่ปะ ที่ผม list แนวทางสายวิชาชีพสถาปัตยกรรมออกมาได้เยอะแยะเนี่ยไม่ได้หมายความว่าหนึ่งคนทำได้แค่หนึ่งงานเนาะในสถาปนิกหนึ่งคนเนี่ยเขาอาจจะทำได้หลายงานก็ได้นะครับยิ่งออฟฟิศเล็กๆเนี่ยเราแทบจะทำทุกอย่างเลยแหละเนาะ สถาปนิกสายไฮบริดนะครับ <laughs> เริ่มต้นด้วยสายหลักก่อนสายแรกเลยเนาะไม่มีไม่ได้นะครับสายออกแบบ ดีไซเนอร์ทั้งหลายนั่นแหละสถาปนิกระดับ master หรือว่าระดับที่ผมเรียกสมัยเรียนว่า จี เอ เนาะ Great Architect นะครับคนดังๆได้รับรางวัล Pritzker Prize อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในสายนี้ทั้งนั้นอยู่ในสายออกแบบทั้งนั้นนะครับแต่ในสายออกแบบเนี่ยก็จะแยกย่อยไปอีกแต่ละคนก็จะมีวิถีหรือว่าประเภทของงานที่ทำแตกต่างกันไปใช่ปะ ส่วนแรกเลยคือออกแบบสถาปัตยกรรมผมหมายถึงสถาปนิกที่ทำงานเกี่ยวกับออกแบบพวก building type ต่างๆนะบ้านโรงแรมโรงพยาบาลห้างคอนโดตึกสูงรวมอยู่ในสายนี้ทั้งหมดนะครับเอาจริงๆอ่ะก็อยากผมก็อยากจะแยกย่อยไปอีกนะเดี๋ยวมันเยอะเกินไปเนาะด้านต่อมาคือ interior architect นะครับ interior ก็ออกแบบภายในใช่ไหมต่อจากนั้นก็เป็น landscape นะครับก็คือออกแบบภูมิทัศน์ออกแบบส่วนที่อยู่ข้างนอกอาคารอะไรประมาณนั้นต่อไป urban urban เนี่ยหมายถึงออกแบบผังเมืองอะนะผังของเมืองใหญ่ๆ แต่ถ้าเกิดว่าย่อยลงมาเนี่ยก็จะเป็นออกแบบชุมชนนะครับซึ่งใช้คำว่า urban เหมือนกันเนาะ ถัดมาเป็นสายเชิงวัฒนธรรม ผมใช้คำว่า cultural architect นะครับก็คือรวมหมดเลยนะวัด วัง โบสถ์ มัสยิดอาคารทางศาสนาอาคารที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อาคารทางวัฒนธรรมต่างๆขอบเขตของการทำงานก็จะรวมไปถึงการอนุรักษ์ซ่อมแซมบำรุงรักษาอาคารทางประวัติศาสตร์ด้วยนะครับต่อไปเป็นงานที่พวกเราไม่ค่อยนึกถึงกันเลยเนาะก็คือ exhibitor หรือว่าผู้จัดนิทรรศการจริงๆจะเรียกว่า organizer ก็ได้นะครับก็คือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการจัดงานแฟร์จัดอีเวนต์ต่างๆหรือจัดนิทรรศการในพิพิธภัณฑ์อะไรแบบนี้ล้วนแต่ใช้ความรู้เรื่องการวางผังการเดินของคนแล้วก็ความรู้เรื่องการก่อสร้างด้วยเนาะที่เหลือจะเป็นสายงานที่ เกี่ยวกับการออกแบบในส่วนละเอียดย่อยๆของงานสถาปัตยกรรมและการออกแบบแสงติดไฟตรงไหนถึงดีไฟเท่าไหร่ถึงพอการออกแบบเสียงห้องกว้างขนาดนี้เสียงสะท้อนมันดังไปไหมเดี๋ยวมันจะทำงานทำกิจกรรมกันไม่ได้นะส่วนสุดท้ายคือออกแบบผลิตภัณฑ์ อันนี้นี่ก็กว้างอยู่นะครับหมายถึงผู้ออกแบบวัสดุออกแบบสุขภัณฑ์ออกแบบเฟอร์นิเจอร์มันมีอีกหลายๆอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับงานสถาปัตยกรรมเนี่ยบานพับมือจับโคมไฟอะไรก็ว่าไปเนาะแต่ว่าสายงานนี้นะมันค่อนข้างจะหลุดจากขอบเขตงานสถาปัตยกรรมแล้วนิดนึง แต่ยังเกี่ยวข้องอยู่ถ้าเกิดว่ายังใช้ความรู้ทางสถาปัตยกรรมเป็นฐานคิดเนี่ยผมก็ยังเอารวมไว้ก่อนเนาะถือว่าได้อยู่จบไปแล้วนะสายออกแบบนะครับเอาจริง วิชาชีพที่ผม list มาเมื่อกี้นะ มันก็มาจากสาขาที่อยู่ในคณะสถาปัตยกรรมนี่แหละไปต่อกับสายหลักอีกสายหนึ่งก็คือสายก่อสร้างเอาง่ายๆเลยถ้าเราออกแบบแล้วไม่มีการก่อสร้างเนี่ยมันก็ไม่มีงานสถาปัตยกรรมปรากฏรูปออกมาใช่ไหมคนที่ทำงานสายนี้เรียกว่าเป็นคนที่ทำความฝันหรืองานออกแบบเนี่ยให้เข้าใกล้ความเป็นจริงอีกระดับหนึ่งนะครับสถาปนิกที่อยู่ในสายก่อสร้างเนี่ยก็ต้องมีความใกล้ชิดกับวิศวกรมีความใกล้ชิดกับช่างเป็นอย่างมากเลยถ้าเกิดว่าสื่อสารกันไม่รู้เรื่องเนี่ยก็เดี๋ยวจะพังกันไปหมดใช่ไหม มาดูคนแรกเลยดีกว่านะครับ Technician คนประสานแบบเคลียร์แบบคนคนนี้เนี่ยจะเป็นมากกว่า Draftman นะครับหลังจากที่ดีไซเนอร์ออกแบบมาแล้วเนี่ยนะหลายๆครั้งน่าจะทุกครั้งเลยแหละพอมันเป็น combine กับแบบที่วิศวกรทำมาเนี่ยมันไปกันไม่ค่อยได้เนาะมันจะแบบไม่ตรงแบบไม่ถูกใจอะไรเงี้ยติดติดขัดขัดไปหมด technician เนี่ยแหละครับจะเป็นคนเคลียร์แบบให้ระหว่างแบบที่มาจากวิศวกรมาจากวิศวกรไฟฟ้ามาจากสุขาภิบาลกับแบบดีไซเนอร์อะไรเงี้ยนะครับรวมกันให้มันเป็นจริงให้ได้เป็นงานชิ้นเดียวกันให้ได้หรือว่าถ้าตอนหน้างานเนี่ยมันเกิดปัญหาเนี่ย technician ก็จะเป็นคนทำแบบ shop drawing นะครับคือแบบแก้ไขแบบเร่งด่วนนะเพื่อให้หน้างานเขาทำงานต่อกันได้เนาะจะเรียกว่า technician เนี่ยเป็นเจ้าแห่งการทำแบบก่อสร้างก็ได้นะต้องเก่งจัดๆเลยแหละต่อมา foreman หรือสถาปนิกคุมงานคือเป็นคนที่อยู่หน้างานก่อสร้างอะเนาะควบคุมงานก่อสร้างให้เป็นไปตามแบบก็จะมีการแก้ไขปัญหาหน้างานบ้างมีการจัดการกับช่างบ้างอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาที่มันกระทบกับแบบจริงๆเนี่ยก็จะต้องแจ้งกลับไปสู่ผู้ออกแบบให้ผู้ออกแบบไป revise อีกทีหนึ่งนะครับต่อมา Specification Architect ฮ่อชื่อยาวเว้ยคือเป็นสถาปนิกที่ควบคุมดูแลวัสดุที่ใช้ราคาคุณภาพอะไรต่างๆเหล่านี้แน่นอนว่าลักษณะของงานที่ทำเนี่ยนะหลักๆก็คือการประมาณราคาใช่ไหมทำสัญญาต่างๆต้องรู้จักวัสดุและผลิตภัณฑ์เป็นอย่างดีไอ้วัสดุเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ปูนหินดินทรายนะครับมันจะหมายถึงไฟโคมไฟเฟอร์นิเจอร์ผ้าม่านอะไรต่างๆอ่ะทุกอย่างเลยอ่ะค่าแรงค่าก่อสร้างเต็มไปหมดเลยทุกอย่างเลยที่ถูกใช้ในงานออกแบบในงานก่อสร้างอ่ะเนาะ Specification Architect นี่นะจะเป็นผู้กุมความลับทั้งหมดของบริษัทเอาไว้นะครับก็เรื่องเงินเงินทองทองมันอยู่ในนี้ทั้งหมดอะนะ <laughs> เป็นสถาปนิกที่มีแต่คนอยากเข้ามาคุยด้วย <laughs> คนสุดท้ายผู้รับเหมาก่อสร้างคือเป็นคนที่รับงานมานะครับเพื่อทำการก่อสร้างให้สำเร็จรุ่ร่วงไปตามที่สัญญาระบุไว้นะครับผู้รับเหมาเนี่ย high risk high return นะครับถ้าจัดการดีก็กำไรสูงถ้าจัดการไม่ดีก็เจ๊งนะก็เราเห็นผู้รับเหมาหนีหนีเนี่ยก็คือเจ๊งนะครับเงินเวลาและคุณภาพเนี่ยมันระบุไว้ในสัญญาอยู่แล้วนะครับผู้รับเหมาต้องทำให้ได้เนาะถ้ารับงานมาแล้วอะสำหรับผมนะความยากของผู้รับเหมาเนี่ยน่าจะเป็นที่การควบคุมช่างนะครับทำงานกับคนน่ะยากหมดแหละพร้อมกับรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดฝันแก้ปัญหาเฉพาะหน้ารัวๆช่างมารอที่หน้างานและมารอเทปูนแล้วแต่ว่ารถปูนเนี่ยมันติดไฟแดงอยู่มาไม่ถึงสักทีงานมันก็ช้าลงไปอีกใช่ปะค่าแรงก็ต้องจ่ายเวลาที่ทำงานให้ครบตรงเวลาเนี่ยก็น้อยลงไปเรื่อยๆถ้าคุณภาพงานไม่ดีทำลวกๆทำเร่งๆเนี่ยก็โดนสั่งแก้อีกตื่นเต้นไหมล่ะตอนแรกเนี่ยผมจะเอาผู้รับเหมาเนี่ยไปอยู่ในสายบริหารนะแต่ว่าผมเอาไว้สายก่อสร้างนี่แหละสายงานวิชาชีพสถาปัตยกรรมนะครับหลักๆเลยก็คือสองวิชาชีพนี้แหละสายออกแบบแล้วก็สายก่อสร้างนะครับ ส่วนที่เหลือที่ผมจะอธิบายต่อไปเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเป็นสายสนับสนุนทั้งนั้นสนับสนุนล้วนๆเลยนะครับถ้าไม่มีการออกแบบไม่มีการก่อสร้างเนี่ยสายวิชาชีพที่เหลือเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ <laughs> จริงไหมล่ะแต่ไม่เกี่ยวกับค่าตอบแทนนะครับไม่เกี่ยวกับค่าตอบแทนนะร่ำรวยกว่าสายหลักก็มีเยอะแยะมาดูที่สายนี้ก่อนสายการผลิต ไอ้ผลิตที่ว่าเนี่ยคือไม่ได้ผลิตตอนก่อสร้างนะผลิตหมายถึงว่าผลิตแบบผลิตโมเดลอะไรแบบนี้เนาะ production น่ะคนแรกเลยคือ draftman ช่างเขียนแบบคือไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเขียนเข้าไปเขียนอย่างเดียวเขียนแบบเท่านั้นเขียนตามที่บอก เมื่อกี้เรารู้จักกับฝ่าย technician แล้วใช่ปะจะเรียกว่า draftman เนี่ยเป็นลูกน้องของ technician ก็ได้นะครับเอาจริงๆนะจบปวช ปวสเนี่ยก็สามารถเขียนแบบหาเงินได้แล้วนะครับแต่จะอัปเกรดไปเป็น technician เนี่ยก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิชาสถาปัตยกรรมหน่อยใช่ปะคนต่อมาคือ model making คือคนที่ทำโมเดลนี่แหละโมเดลทางสถาปัตยกรรมนะจะทำด้วยมือหรือว่าใช้เครื่องอะไรก็ตามนะครับแล้วแต่แต่ผลสุดท้ายเนี่ยจะต้องมีโมเดลจำลองทางสถาปัตยกรรมออกมาให้ได้ที่ไทยเนี่ยผมยังไม่มั่นใจนะแต่ว่าต่างประเทศนะครับมีบริษัทที่ทำ model making จริงๆจังๆเนี่ยอยู่เปิดเป็นสตูดิโอเลยเครื่องไม้เครื่องมือเพียบรับทำโมเดลล้วนๆเพราะว่าโมเดลเนี่ยนะครับมันสื่อสารกับคนทั่วไปง่ายถูกปะสื่อสารไอเดียสื่อสารของจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าทำ marketing ก็ง่ายเอาไปขายก็ง่ายอะไรแบบนี้คนต่อมาคือ visualization นะ คืออะไรงงอะดิผมชอบเรียกคนเหล่านี้ว่า render man สมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นตีบสีน้ำตีบโคปิกเขียนรูปสวยๆอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับแต่สมัยนี้เราใช้คอมพิวเตอร์ render กันหมดแล้วใช่ไหมไม่ได้หมายความว่าการใช้มือไม่สำคัญนะครับไม่เกี่ยวกันเนาะแต่ว่าขั้นตอนกระบวนการการทำ production เนี่ยเขาใช้คอมพิวเตอร์กันหมดแล้วบริษัทที่ทำตีบโดยเฉพาะเนี่ยก็มีให้เห็นนะครับในไทยก็มีนะเอาจริงๆนะครับผมรู้ว่าวัยรุ่นหลายคนเนี่ยชอบชอบทางนี้ทำตีบมันสวยมันก็หวือหวาแต่เทคโนโลยีมันเร็วนะครับเดี๋ยวนี้ Lumion Enscape เนี่ยมันทำให้ทำได้ง่ายทำได้สวยนะถ้าเราไม่เทพไม่ลึกจริงเนี่ยเราก็เดินอยู่สายนี้ยากนะครับ Visualization เนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาพ Perspective อย่างเดียวนะผมหมายถึงคนที่ทำ Diagram คนที่ทำ Presentation อื่นๆด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ทีมออกแบบนี่แหละทำกันเองใช่ไหมคนต่อมา ช่วงนี้กำลังเป็นที่ต้องการเลย คือ บิม ย่อมาจาก Building Information Modeling ภาษาไทยเนี่ยมันแปลว่าแบบจำลองข้อมูลอาคาร ซึ่งภาษาไทยงงนะครับจำภาษาอังกฤษไว้ละกันเนาะ บิม เนี่ยนะครับคือการปั้นโมเดลสามมิติที่ได้มากกว่าโมเดล โปรแกรมที่ใช้หลักๆเนี่ยก็จะเป็น Revit นะนะ ส่วน ArchiCAD เนี่ยก็จะมีบ้างแต่ว่าก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ คือโปรแกรมพวกนี้มันสร้างโมเดลทีเดียวแล้วมันได้ข้อมูลส่วนอื่นๆด้วย ได้แบบมาด้วย ทำแบบขยายได้ด้วย แบบขยายประตูหน้าต่าง แบบขยายห้องน้ำทำได้หมดเลยทีเดียว แล้วก็เวลาแก้ไขนะครับ แก้ไขแค่ตำแหน่งเดียว มันก็จะไปแก้ทั้งอาคารถูกปะเพราะมันเป็นโมเดลนะ แก้หนึ่งแผ่น มันกระทบทุกแผ่น ทำงานง่ายขึ้นเยอะเลย การเชื่อมโยงทางสามมิติของโปรแกรมเนี่ยมันช่วยเราเยอะนะครับหนำซ้ำเนี่ยโปรแกรมมันยังสามารถกะปริมาณวัสดุที่ใช้ก็ได้ใส่เหล็กใส่ท่อก็ได้นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าโปรแกรมเดียวครบจบทุกเรื่อง แต่โปรแกรมไม่ได้ใส่ให้นะ เราต้องไปใส่เองนะครับ <laughs> แต่ Revit เนี่ยมันเสียอย่างหนึ่งคือว่านัวไม่ได้ ห้ามมั่ว มันฟ้องคนที่ทำ บิม เก่งๆเนี่ยก็ต้องมีความเป็น technician ในตัวเหมือนกันเนาะ ก็คือแก้ปัญหาการก่อสร้างไปด้วยนะครับ มาที่คนสุดท้าย คนนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะจัดไว้ในกลุ่มนี้ดีหรือไม่เนาะ นั่นคือ Computer Based Design ผู้เชี่ยวชาญที่ใช้ซอฟต์แวร์เพื่อการออกแบบ คำคำนี้ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอคำว่า Computer Aided Design ซึ่งตัวย่อมันก็คือ แคด นั่นแหละ แคด แคด ที่เราเรียกกันนะนะ แต่ Computer Based Design ที่ผมหมายถึงนะครับ ผมหมายถึงว่าการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการ generate ข้อมูล การหารูปร่างรูปทรง หรือหาผลลัพธ์ทางการออกแบบบางอย่าง ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้คนทำเนี่ย มันจะใช้เวลานานมาก นานมากเกินไป เราเลยให้คอมพิวเตอร์คำนวณให้นะครับ เพราะงั้นคนที่จะทำงานสายเนี้ยก็ต้องเป็นคนที่รู้จักอัลกอริทึม เขียนอัลกอริทึมได้ เพื่อให้คอมเนี่ยมันทำงานตามที่เราต้องการถูกป่ะ แต่ว่าความต้องการเหล่านั้นนะครับ มันก็ควรจะมาจากนักออกแบบอะเนาะ เว้นแต่คนที่ทำคอมเป็นนักออกแบบซะเองนะ คือมันไม่ใช่ว่าไปเจอเว็บอะไรบางอย่าง กดคลิกคลิกคลิกแล้วได้ผังบ้านออกมา แล้วเอาไปใช้เลย เราจะรู้ได้ไงว่าผังบ้านที่ออกมานั้นเนี่ยมันตรงกับวัตถุประสงค์ของเรา ไม่งั้นเราจะกลายเป็นทาสคอมนะครับ ถ้าเราเอามาใช้เลยมั่วๆเนี้ยไม่สิ เราจะกลายเป็นทาสของคนที่เขียนโค้ดในเว็บไซต์นั้นๆนะนะ ให้เราสร้างบ้านอย่างที่เขาต้องการ ซึ่งไม่ work เลยนะ เราควบคุมคอมพิวเตอร์นะครับ อย่าให้คอมพิวเตอร์ควบคุมเราเนาะ จบสายการผลิตไปต่อที่สายบริหาร สายนี้เรียกว่าจะต้องผ่านการทำงานวิชาสถาปัตยกรรมมาเยอะในระดับหนึ่งแล้วเนาะ ถึงจะขึ้นเป็นผู้บริหารได้นะครับ ผมจะพูดถึง สอง คนไปพร้อมกันเลยคือ Project Manager แล้วก็ Construction Manager พี เอ็ม กับ ซี เอ็ม ผู้บริหารโครงการแล้วก็ผู้บริหารการก่อสร้าง Project Manager เนี่ยคือดูกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่ทำสัญญาจนถึงส่งมอบงานให้กับลูกค้ากำหนด Design Criteria ดูการพัฒนาแบบ ดูสเปค ดูการประมูลผู้รับเหมา ดูการว่าจ้าง ดูกฎหมาย ดู Workflow แม้แต่ดูการก่อสร้างด้วยเอง คือดูมันทุกอย่างอะ่ะจนกว่าจะส่งมอบงานนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยจะมี Construction Manager มาด้วย ก็คือว่ามาช่วย Project Manager แหละให้ดูแลส่วนของกระบวนการก่อสร้าง อย่างเดียว ผ่อนแรงให้ Project Manager หน่อย แต่ว่าถ้าเกิด Project Manager เขาทำได้ก็ทำเหมาหมดเลยก็ได้เนาะ คนต่อมาคือ Consultant หรือที่ปรึกษาโครงการ คนคนนี้เนี่ยเรื่องประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึง ต้องหนาแน่น แน่นปักๆเลย ในเรื่องนั้นๆนะนะ ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่ามีบริษัทสดใหม่เลย เพิ่งเกิดขึ้นใหม่เลย มีไอเดียในการสร้างโรงพยาบาลที่เจ๋งมาก เฟี้ยวมาก สุดมากๆเลย แต่ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญไง ไม่ได้ expert ไม่ได้ทำมาเยอะมากขนาดนั้นนะ ก็ต้องจ้างที่ปรึกษานี่แหละ งานใหญ่ๆนะครับ มีที่ปรึกษาทั้งนั้นนะ แต่คนเป็นที่ปรึกษาเนี่ยก็จะไม่ได้ลงมาลุยงานด้วยตัวเองนะครับ อาจจะตรวจแบบหรือว่าให้คำแนะนำอะไรประมาณนี้ คนต่อมาคือ developer ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ก็หมายถึงคนที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอสังหาริมทรัพย์นั้นๆนะ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยคือสินทรัพย์ที่เคลื่อนย้ายไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำงานเกี่ยวกับที่ดิน ที่ดินตรงเนี้ยทำอะไรดี ทำอะไรรวย อะไรประมาณนี้ ต้องต้องศึกษาความเป็นไปได้เนาะ feasibility study ดูกฎหมาย ดูนโยบายของรัฐ แนวโน้มของเศรษฐกิจ แผนพัฒนาประเทศ การตลาด คู่แข่ง ความเป็นไปได้ทั้งหมดอะที่จะมีโอกาสในการเพิ่มมูลค่าให้กับอสังหาริมทรัพย์นั้นๆนะครับ ถ้าเอาง่ายๆคือว่าที่ตรงไหนสร้างอะไรดีเพื่อให้มูลค่าเพิ่ม แต่ก็นั่นแหละครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมูลค่าเขาหมายถึงกำไรใช่ไหม เงินเงินเงินนะนะ ถ้าเขาเปลี่ยนคำว่ามูลค่าเป็นคุณค่า เราอาจจะได้เห็นสวนสาธารณะ มิวเซียม สนามเด็กเล่นดีๆมากขึ้นก็ได้เนาะ แต่ใครจะลงทุนวะ <laughs> ต่อไปคนสุดท้าย Facility Management ฮะนักบริหารทรัพยากรอาคาร ส่วนใหญ่สถาปนิกนะครับ จะทำงานเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างที่สร้างขึ้นมาใหม่ถูกปะที่ยังไม่มีอยู่จริง ส่วนนักบริหารทรัพยากรอาคารเนี่ยจะเป็นคนที่ทำงานตรงกันข้าม ก็คือจะบริหารสิ่งที่มีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์สูงสุด คนที่วางแผนการใช้พื้นที่ของอาคารให้คุ้มค่า รวมไปถึงการดูแลพลังงาน การดูแลรักษาซ่อมบำรุงต่างๆ รักษาความปลอดภัยด้วยอะไรแบบนี้ เอาจริงนะ ถ้าผมไม่ได้ทำเรื่องวิชาชีพสถาปัตยกรรมนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอาชีพนี้อยู่ด้วย แต่พอไป search เนี่ยมันมีให้อ่านเยอะเหมือนกันนะ ถ้าสนใจก็ลองไปหาดูนะครับ ต่อไปสายการขาย ก็ตรงตามชื่อเลยทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขาย เอาจริงนะครับ สายสายอาชีพนี้จริงๆก็ไม่ต้องจบสถาปัตย์ก็ได้เนาะ แต่ถ้าจะอยู่ยาวๆเนี่ยยังไงก็ต้องศึกษาวิชาสถาปัตยกรรมเพิ่มขึ้น เพื่อให้ขายได้ดีขึ้นนะนะ ถ้าเกิดว่าคนขายเนี่ยไม่มีความรู้เลย ตอบคำถามอะไรก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
มันจะขายของได้ยังไงวะ ใช่ปะ
คนแรกเลยคือเซลล์ เซลล์ขายวัสดุ เซลล์ขายอุปกรณ์เนี่ยนะ ถ้าคนขายเนี่ยเป็นสถาปนิกด้วยกัน เวลาเราขายของให้สถาปนิก ขายของให้กับคนที่สเปคแบบนะ ก็จะคุยกันง่าย คุยกันรู้เรื่องหน่อยใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าขายบ้าน ขายคอนโดเงี้ย ก็ต้องพูดคุยกับคนทั่วไปใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเซลล์เนี่ยก็ต้องแนะนำได้ บอกข้อดีข้อเสียได้ ถ้าปรึกษาเรื่องบ้านได้ด้วยเนี่ย ลูกค้าน่าจะชอบกันใหญ่เลยแหละ อีกสองคนผมยกขึ้นมาคู่กันเลยนะ คือ Marketing กับ Branding เป็นคนวิเคราะห์การตลาด แล้วก็ดูแลภาพลักษณ์ของงาน ให้มันได้ประโยชน์สูงสุดกับองค์กร เวลาทำงานเกี่ยวกับสถาปัตย์นะครับ ก็จะเป็นคนกำหนด design guideline เคยได้ยินคำนี้ไหมเป็นคนกำหนด design guideline มาให้นักออกแบบอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยพวกเอ็งต้องออกแบบตามนี้นะ ห้ามหลุดจากกรอบนี้เด็ดขาดอะไรประมาณนี้ตอนผมอยู่ออฟฟิศเก่านะครับผมเคยทำโชว์รูมเบนซ์ที่หนึ่งโอ้โห ข้อกำหนด design guideline เนี่ยมันหนาปึกเลย โคตรเยอะเลยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับต้องทำตามเขาที่บอกอย่างเดียวเลยอะนักออกแบบก็ต้องปฏิบัติตามนะ เพราะว่ามันเป็นองค์กรของเขาไงใช่ไหมไม่งั้นเขาไม่เอานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีไอเดียอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ต้องเสนอกลับไปที่องค์กรนั้นก่อน เพื่อให้เขา approve ก่อนถ้าเขาไม่เอาก็สร้างไม่ได้ เนาะประมาณนั้นนะครับ สายการขายผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสายนี้เท่าไหร่นะเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าผมรู้เยอะกว่านี้ผมจะเอามาเล่าทีหลังนะครับ ต่อไปสายวิจัยและการศึกษาฮ่อ ผมอยู่สายนี้เนาะเป็นวิชาชีพที่ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการออกแบบและกระบวนการก่อสร้างโดยตรงนะครับ แต่ต้องค้นคว้าหาความรู้ทฤษฎี ข้อแนะนำหรือการคาดเดาในอนาคต เพื่อพัฒนาให้วงการสถาปัตยกรรมเนี่ยมันดีขึ้น การวิจัยนะครับมันคือกระบวนการหาความรู้ความจริง หรือว่าหาข้อสรุปอะไรบางอย่างจากคอนฟ lict ที่เกิดขึ้น จากข้อมูลที่มีอะไรแบบนี้โดยที่มีที่มาที่ไปสามารถสืบค้นกลับไปได้ แล้วก็เชื่อถือได้นั่นแหละ มันไม่ได้คิดเองเออเองนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ของการวิจัยเนี่ยจะออกมาเป็นทฤษฎีก็ได้นะ ออกมาเป็นข้อกำหนดก็ได้ ข้อแนะนำก็ได้นะครับ หรือว่าบางทีก็ออกเป็น product ก็มีเหมือนกัน อยู่ที่ว่าคนวิจัยเนี่ยผู้วิจัยเนี่ยจะสร้างกระบวนการวิจัยมาอย่างไรนะ สายงานของนักวิจัยเนี่ยนะครับ ในวิชาสถาปัตยกรรมเนี่ยนะ ก็มีเยอะอยู่นะ ผมลอง list list มาจากความรู้ของผมที่มี แล้วก็ลองถามเพื่อนถามอาจารย์ของผมด้วย อันแรกด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงาน พวก อี ไอ เอ หรือว่า LEED อะไรพวกนี้นะครับ ก็มาจากวิจัยของต่างประเทศทั้งนั้นแหละ แล้วเราก็เอามาใช้อะเนาะ บ้านเราก็มีนะครับ มีปริญญาโทสาขาพลังงานอยู่มากมายเลยทีเดียว ต่อไปด้านประวัติศาสตร์หรือว่ามรดก คือไม่ได้พูดถึงวัดวาอารามอย่างเดียวนะครับ เขาอาจจะศึกษาเรื่องยุคโมเดิร์นของไทย ศึกษาสถาปัตยกรรมทางการเมือง พัฒนาการบ้านของไทย อะไรก็ตามที่เป็นรากของสิ่งที่เรากำลังศึกษาอยู่นะครับ ด้านสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นจริงๆหัวข้อนี้มันก็ใกล้เคียงกับประวัติศาสตร์เหมือนกันนะ แต่จะหมายถึงสถาปัตยกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้น ตามสภาพแวดล้อม หรือว่าบริบทของสังคมในพื้นที่นั้นๆ อาจจะไม่ได้มีสถาปนิกหรือว่าไม่มีนักออกแบบชัดเจน เขาก็ทำกันมาเนาะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยตามวิถีชีวิตอะไรแบบนี้ ต่อไปด้านชุมชนและผังเมือง เอาจริงชุมชนเนี่ยก็มีความคล้ายกับพื้นถิ่นเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้พูดถึงสถาปัตยกรรมเพียงอย่างเดียวเนาะ จะพูดถึงการใช้พื้นที่ของคน ความเป็นย่าน อัตลักษณ์ของย่าน อะไรประมาณนี้ ส่วนผังเมืองเนี่ยก็จะขยายขอบเขตออกไปนะครับ จากย่านเป็นเมือง จากเมืองเป็นประเทศอะไรก็ว่าไปเนาะ ต่อไปด้านกฎหมาย เอาจริงผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันมีนักวิจัยด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับงานสถาปัตยกรรมโดยตรงหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่ามันควรจะมีนะการวางผังเมืองกำหนดผังสีอะไรพวกนี้หรือว่าการออกกฎหมายควบคุมอาคารต่างๆมันก็ควรจะมาจากงานวิจัยปะวะแบบว่าไม่ได้คิดเองเออเองอ่ะไม่งั้นตอนนี้เขากำหนดข้อกฎหมายจากอะไรกันต่อไปด้านมนุษยวิทยาด้านนี้ผมก็ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันนะครับแต่ผมเห็นว่ามันสำคัญเนาะเนื้อหาของมนุษยวิทยาเนี่ยจะเป็นเรื่องพฤติกรรมมนุษย์พฤติกรรมการใช้พื้นที่การรับรู้ของคน perception ความเป็นส่วนตัวความเป็นสาธารณะอะไรพวกนี้แหละอ่ะสุดท้ายด้านเทคโนโลยีและการก่อสร้างการวิจัยหัวข้อนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับการทดลองค้นหาวัสดุใหม่ๆวิธีการก่อสร้างใหม่ๆการใช้หุ่นยนต์การใช้เครื่องจักรในการก่อสร้างถ้าวิจัยสายเนี้ยสถาปนิกอย่างเดียวอาจจะไม่พอเนาะมันก็ต้องการวิศวกรอื่นๆวิศวกรไฟฟ้าวิศวกรโยธาอะไรเนี่ยนักเคมีอะไรอย่างเงี้ยมาร่วมวิจัยด้วยนะครับผู้เชี่ยวชาญหลายสาขาต้องร่วมมือกันเนาะต่างประเทศนี่คือจริงจังมากนะครับวิจัยสาขานี้เนี่ยสุดท้ายก็อาจารย์สอนหนังสือ ก็เอาความรู้ทฤษฎีหรือว่าประสบการณ์ต่างๆของของจากงานวิจัยจากหนังสือต่างๆของต่างประเทศของในประเทศอะไรอย่างเงี้ยเอามาสอนให้นักเรียนเนี่ยแหละแล้วส่วนใหญ่เนี่ยหน้าที่ของอาจารย์ก็ต้องทำวิจัยด้วยเหมือนกันนะครับผมก็เพิ่งรู้ตอนผมมาเป็นอาจารย์ประจำเนี่ยแหละเอาจริงวิดีโอเนี้ยผมก็ได้รับงานวิจัยจากมหาลัยมาให้ทำเรื่องนี้เหมือนกันนะผมก็เลยเอามาสอนนะครับ <laughs> จบไปแล้วสายวิจัยและการศึกษาเนาะ
เหนื่อยเว้ย
มาไปต่อกับสายสุดท้ายสายสื่อสารฮ่าน่าสนใจไหมล่ะ ผมมีวงเล็บด้วยนะครับว่าต้องเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรมเท่านั้นนะ อันแรกเลยคือนักเขียนนักเขียนเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าคนแต่งนิยายอะไรแบบนี้นะแต่ว่าเขียนเกี่ยวข้องกับงานหรือว่าทฤษฎีทางสถาปัตยกรรมเราจะเห็นหนังสือรวมเล่มผลงานของสถาปนิกต่างๆอะไรแบบนี้หรือว่าหนังสือวิเคราะห์ผลงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นอยู่ใช่ไหมหนังสือแพงด้วยนะส่วนใหญ่เป็นหนังสือต่างประเทศนะครับหรือว่าเราจะเห็นบทความที่อยู่ตามอินเทอร์เน็ตตามที่ต่างๆเต็มไปหมดเลยนะแต่ว่าวัยรุ่นอย่างเราก็ไม่ค่อยอ่านกันใช่ไหมเอาจริงๆตอนผมเรียนผมก็ไม่ค่อยอ่านหนังสือนะครับแต่คนที่เขาสนใจจริงๆเนี่ยเขาอ่านนะเขาอ่านกันจริงจังเลยนะและยิ่งเมืองนอกยิ่งอ่านกันเยอะนะครับนักเขียนเนี่ยผมสรุปไว้ว่าเป็นผู้ชี้ให้เห็นคุณค่าของงานสถาปัตยกรรมผ่านตัวหนังสือนะคนต่อมาคือช่างภาพ ช่างภาพงานสถาปัตยกรรมคือเป็นช่างภาพที่ถ่ายภาพงานสถาปัตยกรรมโดยเฉพาะก็ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปสวยอย่างเดียวหรือว่า present เรื่องความงามอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่นะเขาจะต้อง present ให้เห็นถึงไอเดียของผู้ออกแบบใช้ความรู้เรื่องงานสถาปัตยกรรมที่ตัวเองมีรวมกับความรู้เรื่องการถ่ายภาพแล้วก็สื่อสารคุณค่าของงานสถาปัตยกรรมออกเป็นภาพถ่ายนะครับภาพงานสถาปัตยกรรมที่เราเห็นตามเว็บไซต์ต่างๆสวยๆเนี่ยช่างภาพพวกนี้แหละหาตัวจับยากทั้งนั้นนะคนสุดท้ายก็อินฟลูเอนเซอร์ฮ่าฮ่า อินฟลูเอนเซอร์ของผมเนี่ยไม่ได้หมายถึง YouTube บงยูทูบเบอร์อย่างเดียวนะครับไม่ใช่เนาะไม่ใช่พิธีกรอะไรอย่างนี้นะครับอย่าเข้าใจผิดนะแต่ผมหมายถึงผู้ที่เผยแพร่และเพิ่มคุณค่าให้กับงานสถาปัตยกรรมผู้ที่เผยแพร่และเพิ่มคุณค่าให้กับงานสถาปัตยกรรมถ้าพูดถึงองค์กรใหญ่ๆเนี่ยก็องค์กรแบบ Pritzker Prize อย่างเงี้ยที่ Pritzker Prize คือเหมือนกับรางวัลโนเบลของสาขาสถาปัตยกรรมนะแก๊งเนี้ยคืออินฟลูเอนเซอร์เหมือนกันนะครับบ้านเราก็มีสมาคมสถาปนิกสยามถูกปะที่ทำหน้าที่เผยแพร่และให้รางวัล แก่ผลงานสถาปัตยกรรมดีเด่นของไทย หรือจะเป็นเว็บไซต์ ArchDaily Dezeen ของไทยก็ Design Something อะไรแบบนี้ คนที่ทำงานเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังเนี่ย ผมนับว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหมดผู้ที่เผยแพร่ และเพิ่มคุณค่าให้กับงานสถาปัตยกรรมของ จบแล้วสายวิชาชีพสถาปัตยกรรมนะครับ เยอะดีไหม ผมก็ว่ามันเยอะไปหน่อยนะครับ ในแบบสอบถามที่ผมทิ้งไว้ล่างคลิปข้างล่างเนี่ยนะ มีภาพกราฟิกที่ผมสรุปไว้ในหน้าเดียวนะครับ ก็ลอง save save ไปดูแล้วกัน แล้วก็อาจจะลองตอบแบบสอบถามดู ถ้าเกิดไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะ ดูเฉยๆก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นนะเนาะ สถาปนิกหนึ่งคนนะครับ สามารถทำได้หลายงานเนาะ จริงๆอ่ะสถาปนิกที่ดีก็ไม่ควรจะเป็นแค่อย่างเดียวแหละ ก็ต้องควรจะรู้ เรื่องราวเรื่องราวของสาขาอื่นๆด้วย มันจะทำให้งานที่เราทำอยู่เนี่ยอัปเกรดมากขึ้นนะนะ ตอนผมอยู่ออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศผมเล็กเนาะ มีพนักงานอยู่ สี่ห้า คนเองอะรวมเจ้านายด้วยก็เป็น ห้า คนนะนะ ผมก็ต้องทำหลายอย่างเนี่ยทุกคนก็ต้องทำหลายอย่างนะครับ เขียนแบบ เคลียร์แบบ ประมาณราคา ทำตีบ คุยกับลูกค้า คุมหน้างาน คุยกับช่าง คุยกับผู้รับเหมา ก็ออฟฟิศเล็กอะพนักงานมีแค่นี้ก็ต้องทำทั้งหมดอะเนาะ ส่วนออฟฟิศใหญ่ๆนะครับเขาก็จะแบ่งส่วนออกไปชัดเจนเลย รุ่นพี่ผมเคยเล่าให้ฟังนะ เขาเคยทำงานออฟฟิศสถาปนิกต่างประเทศ ซึ่งเป็นออฟฟิศที่ใหญ่นะใหญ่เบ้อเร่อเลยมีพนักงานเป็นพันคนเงี้ยเขาแยกส่วนถึงแบบว่าเป็นส่วนออกแบบหลังคา แก๊งนี้ออกแบบประตูหน้าต่างอะไรอย่างนี้กันเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องตกใจกับชื่อตำแหน่งนะครับ บางทีเวลาไปสมัครงานหรือว่าดูว่าบริษัทนี้รับสถาปนิกเพิ่มเนี่ยเขาก็เขียนตำแหน่งงานว่าสถาปนิกสถาปนิกทั้งนั้นแหละ แต่เราต้องไปดูในเนื้องานอีกทีนึงนะว่าเราทำงานอะไรกันแน่นะครับ หรือบางทีเขาเอาเขาอาจจะรับสถาปนิกที่เป็นหลาย ๆ อย่างก็ได้อะไรแบบนี้ ส่วนคำถามที่ว่า สายไหนรวย ผมบอกเลย ถูกที่ถูกเวลา อันไหนก็รวยได้ ฮ่าเอาจริงก็อยู่ที่รวยของเราด้วยนะว่ารวยของเรามันคืออะไรนะครับ มันรวยได้หมดแหละ แต่ว่าแต่ละสายวิชาชีพเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดแตกต่างกันไปนะ ถ้าเศรษฐกิจตกต่ำใช่ป่ะ คนไม่ได้สร้างบ้าน บริษัทสถาปนิกที่รับออกแบบบ้านเป็นหลักเนี่ยก็ถูกผลกระทบถูกป่ะ คนที่ทำตีบให้กับบริษัทสถาปนิกนั้น ก็ถูกกระทบไปด้วยใช่ไหม มันก็กระทบกันไปหมดแหละ แต่ว่าคนที่ทำตีบคนที่ทำ render เนี่ยเขาไม่ได้รับงานแค่ในประเทศอย่างเดียว เขาสามารถรับงานต่างประเทศได้ด้วยทำงานกับต่างประเทศได้ด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีงานทำอยู่ เขาอาจจะรวยมากขึ้นก็ได้ เพราะว่างานเขาไม่ได้มาจากแค่ประเทศไทย เขามาจากทั่วโลกอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็ไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับ ต่างคนต่างวิถีเนาะ พวกเราก็เลือกทางเดินของเราเองนะครับเอาก่อนจากกันไปก็ขอฝากไว้รุ่นนิดนึง ถ้าเราฟังผมมาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนะ เราจะพอเห็นภาพรวมของสายวิชาชีพสถาปัตยกรรมแล้วนะครับ น่าจะพอเห็นแนวทางที่ตัวเองอยากไปแล้วบ้างแล้วแหละ คราวนี้ก็กลับมาที่การศึกษาของเรา เราอยากจะเป็นอะไร เราก็ไปเลือกเรียนอันนั้นนะ แล้วก็ตั้งใจเรียนอันนั้นให้ดีนะครับ คือมหาวิทยาลัยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีวิชาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราอยากจะเป็น เราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มกันเองเนาะ ส่วนคนที่ไม่รู้เลยเนี่ยว่าจะเป็นสถาปนิกสายไหนเนี่ย ผมแนะนำว่าตอนเรียนอยู่นะครับ ลองมันให้หมด ลองมันให้หมดเลยเนาะ ดีไซเนอร์เท่ๆก็ลองไป เออประมาณราคาทำ Excel ก็ลองไป draft แบบน่าเบื่อน่าเบื่อก็ลองไปทำวิจัยอะไรไม่รู้ก็ลองไปลองมันให้หมดนะครับคือสถานศึกษาเนี่ยมันเป็นพื้นที่สำหรับความผิดพลาดอยู่แล้วเราผิดตั้งแต่ตอนเรียนซะดีกว่ามาผิดตอนที่ทำงานเนาะมันเจ็บปวดมากกว่านั้นนะครับเพราะงั้นถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็รู้แล้วว่าภาพรวมของวิชาชีพนี้มันเป็นยังไงผมคิดว่าพวกเราน่าจะตัดสินใจได้แล้วแหละว่าแนวทางต่อจากนี้เราจะทำอะไรบ้างเนาะวันนี้แค่นี้แหละสวัสดีครับ เฮ้ยแต่ผมบอกเลยนะผมเนี่ย ผมเป็นสายอาจารย์อู๋อะ ผู้เดียวเท่านั้น <laughs>